低扫又一次低扫，连续组合拳，
สวัสดีครับมารับชมบัวขาวกับ Yi long นะครับมาคู่นี้ต่อยกันในวันที่หกมิ
波球顶膝没成功，扫踢。
หกมิถุนาห้าแปดนะครับคู่นี้เจอกันของ
但是不管怎么样，都是为了蕴蓄能量、调整状态。
ระหว่างมวยกังฟูกับมวยมวยไทยเราฮะบัวขาวครับกับ
所以说呢，我们也期待着这场
Yi long นะครับมา
世纪之战的二番战
มาดูเกมการชกยกที่หนึ่งครับ
能带来什么精彩
เริ่มขึ้นมาครับมาคู่นี้ชกกันสามยกนะฮะต่อยที่ประเทศจีนครับเจ้าบ้าน
比赛开始。
Yi long
那么这场比赛
นะฮะมา
在赛前呢又出现了一龙后手拳，
จังหวะ Yi long มาต่อยขวาเตะขวาเตะซ้ายขึ้นบัวขาวมามา
低扫又一次低扫。
กาหรือ
波球上来之后还是
ต่อยซ้ายให้ Yi long
依然的从容。
บัวขาวตบซ้ายมาเตะตวัดก้านคอขึ้น
哇，
拳再次把拳打空了。
ไปมา เอา
这几拳每一拳都暗藏杀机啊！
หันได้มองหน้ามีเลี้ยงพี่เลี้ยงครับ ไม่มีอะไรฮะ
真的，
เข้ามาในเกมครับมา
波球的腿法呢，在全世界这个级别里都是非常强悍。
บัวขาวเดินเข้าไปหาต่อยขวาครับบัวขาว Yi long จิ้มซ้ายครับมา
是一龙的连续组合拳。
ตีเข่าโอ้ยยกบัวขาวยกเข่าลอยไปเลยนะฮะทิ้งกระจาดไปเลยครับ มา
波球呢，在这个满月
ไม่มีอะไรฮะ แค่เขินๆครับ
邦拉战的这个声音中，又一次出现在我们的面前。
โอ้โห ถีบกลับเข้ามา
而一龙这场比赛也面临着自己从技术
ระวังนะกระจับนะครับบัวขาวต่อยครับไม่ถึงฮะ
到心态的一种蜕变。
เตะเตะคืนครับบัวขาวมา
是，其实，在我们
เตะซ้ายครับโอ้โหเต็มเต็มข้อครับมา
兵法当中啊，孙子兵法当中有四个字叫风鸣虎山。
จะได้เอียงครับ จังหวะนี้ครับเตะ
没错，我觉得特别适合形容一龙和波球。
สวยฮะบัวขาว มา เตะโอ้ยเตะครับมาเตะรวบฮะบัวขาว
呃，一龙习徐如林，不动如山。
ต่อยขวาครับ
哦，后手
哦，
ต่อยขวาครับ
拳前后的打击，
Yi long โดนฮะ
现在我们
一龙
บัวขาว
看到了，
现在
ถีบครับไม่ถึงฮะถีบยอดหน้านะฮะ
对我们的看到的波球真的就是侵略如火，气势如风。
Yi long ตบขวาครับสวยฮะ
没错，波球
อุ้ยต่อยขวาโอ้โหหมัดได้ครับ
一龙还了几拳，
Yi long ยับซ้ายโอ้โหบัวขาวตีคืนครับเตะซ้ายคืนครับมา
波球顶膝没成功，扫踢，
บัวขาวจับได้ตีครับสวยฮะ
踢。要知道，虽然是大选手，波球对这个规则可是非常非常的熟悉。
ต่อยไม่ถึงครับว่ายน้ำครับตอนนี้ตีครับบัวขาว อืมอืม
我们从一龙的眼神当中呢，也看到那份坚定，也看到对胜利的渴望。
หมัดแกมาไม่มี ครูนะครับ Yi long โอ้ยโดนจับแล้วครับ
波球现在在躲一龙的前手的摆拳，
อ๋อโดนกระจับครับมา
是。
做一个左侧的侧闪再进攻。
มีบ่นให้บัวขาวนะไม่เป็นไรฮะมา
看来赛前做了大量的研究。
บัวขาวขอโทษครับถีบออกฮะ ต่อยซ้ายครับมาบัวขาวดักซ้ายไว้หลายหมัดนะฮะไม่โดนสักทีครับ
一龙还想做这个前摆拳解后手的鞭拳没成功，
Yi long จะเตะเตะโอ้โหบัวขาวเตะขวาขึ้นฮะ
波球扫踢换腿，
สลับแข้งครับบัวขาวมา ไม่จะต่อยครับว่ายน้ำมาเลยครับบัวขาวดักซ้ายครับมา
波球后手后踢前摆，下面踢一个平衡中段扫踢。
เกียร์หน้าแล้วเตะขวาครับสวยฮะบัวขาวมา โอ้ยจังหวะแกกระแทกซ้ายออกออกมาครับ
连踢，
แกพุ่งกระแทกออกมาครับบัดซ้ายนี่ครับดูจังหวะออกหมัดของอีหลงครับ
一龙这场比赛没有出现上一场比赛一上来就
บัวขาวเหวี่ยงออกนอกเวทีไปเลยครับมาอืมไม่มีเชือกนี่ลงเวทีฮะ
全力这样的一龙后摆拳没打到，距离不够，
เตะซ้ายครับโอ้ยสวยฮะจิ้มซ้ายโอ้ยมาเป็นชุดโอ้สับซอครับบัวขาว
长腿翻腹后手拳顶膝，哇，
โอ้ยเตะครับโอ้โห
有连膝的情况，
โอ้ยกรรมการโอ้ยกรรมการเตือนครับห้ามล็อกคอตีเข้าครับมา
有连膝的情况。
我们刚才
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่งั้นบัวขาวไอ้ Yi long แย่นะฮะ
十秒钟是进到近距离之后呢，
第一回合。
จะโอ้โหสวยฮะทีบ
波球的整个的顶膝，他的
กำลังจะเข้าเกมนะครับมากรรมการเบรกอุ้ยจังหวะโดนหมัดซ้ายครับมาหมดยกพอดีฮะอืม
还压哨的这一拳，左手的摆拳，
又有一拳。
ยอดครับดูเกมมาชกยกที่สองครับ มาถึงเตะครับอีหลงโมโหฮะ
低位的扫砍，在世纪之战一的时候，一龙的这个低位的扫砍
บัวขาวบอยันครับมา ต่อยครับนี่แน่หนึ่งทีครับ
达到不错的效果。
是因为一龙的这个也是他的特色，
มาจังหวะ แกไปชอบมอง
这个如果在这个少林功夫当中呢，叫做铁扫帚功；
哎，没错。
呃，在我们的搏击里面呢，叫做这个
อะไรก็ไม่รู้ครับ Yi long อ๋อแกไปฟ้องลื่นครับแม่น้ำ
扫踢。
刚才的擂台上有湿滑，
พี่เลี้ยงนักมวยลื่นครับมา
进行了处理。
โดนบัวขาวไปหมัดนะครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรฮะขอโทษขอโพยครับ
呃，刚才张铁刚老师是及时阻止了两两方的进攻。
ต่อฮะ
对。
โอ้จังหวะออกหมัดครับ
刚才波一龙的摆拳，
ออกหมัดได้น่ากลัวนะฮะ Yi long
国球正蹬
บัวขาวเตะซ้ายครับสวยฮะเต็ม
扫踢，一龙换了一个前刺，
โอ้จังหวะออกหมัดอีกแล้วครับมา
前后手的连击，
เตะโอ้
后手
国
โหบัวขาว
连接，
球顶膝，
เตะเตะคืนครับมา
双方换
右
เตะคืนครับ
拳，
拳，左腿扫，正蹬，
อุ้ยเต็มข้อฮะ
正蹬。
哇，这个技术含量很高啊！
ต่อยขวาอีกทีครับเตะซ้ายเตะขวาเข้ามาโทษทีฮะ
是。
เอาจับให้เขียนครับเวียงออกนอกมา
国球又有一个这个往前推的这样的一个动作，对，中段扫踢，
ลุกกรรมการบอกลุกอย่าฟ้องครับลุกมาฮะ Yi long
一龙的前刺，
ถีบออกฮะ
中段扫踢，
เตะซ้ายจับได้แล้วครับ โดดแทงเข่าดอกนี้ครับสวยฮะโอ้โห
哦，刚才
ขามุมเลยครับ
那张铁刚老师还是制止了。哦，
มา เอาบัวขาวบอกเข้ามาสู้กันหน่อย
国球呢趁机兜了一腿。
这个没有必要。
嗯。
Yi long ถีบไปโมโหแล้วว่าโอ้ยสับศอกกลับครับมา
敌人扫铲，刚才国球想用一个转身的反背拳，但是距离不够。
บัวขาวเริ่มโมโหแล้วมีน้ำโหแล้วนะฮะ ตุกติกครับมาเตะเตะซ้ายเต็มแข้งครับอื
一龙继续用中段扫腿，
มา
后摆拳。
จับได้ตีตีได้ครั้งเดียวนะมาอย่าลืมว่าบัวขาวมา
这场比赛给我们带来的是一个从精神到生理上的震撼。
เริ่มคิ้วขมวดแล้วบัวบัวขาวนะฮะ เริ่มมีน้ำหัวเตะขวาไปทิ้งทีครับ
是，其实刚才哦又来了，
ต่อยซ้ายมาไม่ถึง Yi long นี่ครับเวียงออกนอกเวทีไปแล้วมา
又一次，
虽然在我们的比赛规则里
对，
อืม
是允。
方式啊，让对手很难琢磨。
จับขาแล้วเวียงนะครับบัวขาว
一龙就是这样的一个选手。
ตีครับบัวขาวตีทีเดียวฮะ
在澳大利亚站的比赛里面，一龙的表现也是非常的不错。
ตีแล้วดันออกครับ สวยฮะ เตะขวาครับบัวขาว
腿，
Yi long เตะโอ้ยเตะไม่นั่นนะครับอืมจับขาเตะไม่ได้นะโอ้ยนี่ครับ
这场比赛非常的重要，才
对，
สาดแข้งซ้ายขึ้นก้านคอตะกี้มา
国球的这种顶膝，
Yi long กลางปีกมาเลยครับมา
两个人换拳，
โดนไม่ได้โดนเป็นมันครับต่อยขวาครับโอ้ย
后摆拳，前摆拳，国球的后摆，
哦，击中了一龙头部，
กลางปีกแล้วครับ
一龙的右手摆拳也击中了，
ชอบฮะเจ็บแล้วชอบครับ Yi long เจ็บแล้วชอบครับมา บัวขาวเก็บให้หน่อยฮะ
前刺，
前刺，
โอ้จังหวะแกปล่อยหมัดมา
进入内围。
อืม
国球的顶膝，
บัวขาวก็ต่อยไปตรงนั้นนะครับมาอัดซ้าย
武术精神提高到一个比较高的档次
这是第二，
ตอน
我们经常
里面。
ดูเกมมาช่วงยกที่สามครับมาคู่นี้รวบมาเลยนะฮะสามยกฮะ
会说一个词儿叫做忘初心。
没错，
呃，对于搏击选手来说，他们的初心是什么呢？
เตะซ้ายครับบัวขาวขึ้นมาก็เตะอย่างเดียวครับ
就是胜利，
没错，没错。
就是荣誉。
มวยจีนต้องเจอเตะครับเจอมวยไทยเตะอย่างบัวขาวนะ
这场比赛是国球需要的，
เตะให้รู้จักครับ
一龙需要的，是整个武林风和所有的观众需要的一场比赛。
มา บัวขาวไฟคลืบเข้าหา
我们需要一个真正的，
ตีเข้าซ้ายเออเข่าขวาครับสวยฮะมาเวียงออกไปครับไม่อะเหลี่ยมมวยไทยนี่ครับหักนะครับ
理解并不是那么多，
哎，
在战术上
โอ้โหแกโยนหมัดมาน่ากลัวนะ Yi long
可能会固执的有一些问题，但这一场我看两位都对对手有着足够的重视、了解和尊重。
เตะขวาครับสวยฮะก้านคอฮะอือ เอา
是的，
มาไม่ก็จะโดดทำอะไรครับอือ
这场比赛可以说有了相当长一段时间的宣传，
โดดออกนอกเวทีอะ มา ดึงเลยฮะเจ้าบ้านนะครับ
这场比赛可以说对双方来说都是一场充分的准备。
Yi long นี่เป็นเจ้าบ้านนะครับ บัวขาวไปต่อยทิ้งเขานะฮะ
其实，如果各位观众朋友你们能仔细观察的话呢，
มาฮะต่อ ไม่มีอะไรครับ
前后摆没打到，
我真的
เดี๋ยวก็เวียงออกนอกเวทีมา
真的建议各位看一看一龙的眼神。
这个带摔没有意义。
จังหวะมันติดมือนะฮะ
哼，我们的张建康老师多次的在
สลัดกันเองฮะก็เวียงแรงเยอะ
在给国球告诫啊。
เตะซ้ายครับเริ่มโมโหครับบัวขาว
扫踢腿没打到，一龙现在整个的眼神气场变了。
มา เยอะเยอะ
是，
เยอะเกินไปครับบัวขาวโมโหแล้วครับมา
这个眼神当中有对胜利的渴望，
没错，
เตะขวาบัวขาวต่อยอีกทีมา
有对信念的坚定。是的。
Yi long ต่อยมาไม่ถึงฮะ
包括在目前为止，对于中国选手来说还没有失败过。
มา
对，所以这这场比赛到底是 Yi long 翻盘一局，
แหมโอ้จังหวะนี้สวยฮะ
还是波球延续自己胜利的荣耀？
จังหวะจับขาดึงหลบนะครับ
没错，但是我觉得这场比赛无论胜
比
มา
负，
เตะโอ
对于我们来说
้ยซ้ายกันคอครับต่อยซ้ายทิ้งครับอือหือ
超越了整个赛事这
มาแกยังทนได้ครับ
九分钟本身。
Yi long สุดยอดฮะ
站在舞台上的他们两个，代表着舞者的荣耀，
โอ้ยรับแข้งบัวขาว
是，
หน้าโยกเลยนะกี้นะโอ้โห
代表着舞者的坚守。
เดี๋ยวมีอีกครับบัวขาวหมั่นไส้ครับโอ้โหเตะซ้ายหนึ่งทีครับอือ
扫踢，接腿摔没挡，扫踢，
ไม่เอาจังหวะ
前刺顶膝。
มา จังหวะแกออกหมัดนี่แกแกพุ่งมาใส่นะครับ Yi long ต่อยขวาครับบัวขาวสวยฮะ
这场其实打的是比较稳。
没错啊，
เตะซ้ายอีกทีครับอือ
二踢腿，后拳后摆拳，前摆拳顶膝，
ตอดมาต่อยครับบัวขาวจับได้ตีครับอือ ลิ้นปี่ครับตะกี้ตีเข่า
两个人的动作都会在瞬间输出，
是，
เอาครับ
只要找到一个合适的机会。
มา
因为对于这样的高水平的比赛来说，对于
ถีบออกฮะโอ้ย
机会的把握、时机的把握、位置、距离的把握，都要求是极高的。
แกชอบ เตะซ้ายครับบัวขาวมันสวยฮะ
国球的这个右侧的摇臂啊，
ตี มา
嗯，
极大的克制了 Yi long 前手的直拳和摆拳。
对。
จังหวะออกอาวุธได้คมครับบัวขาว
和双方的这个相生相克。
你看又一次右左上，
แต่ต่อเนื่องดีครับปฏิปต่อครับ เหลี่ยมนี้ครับมา
在赛前两人做了大量相对相关的训练。
จังหวะเข็นนะฮะ
是。
กรรมการ
裁判警告了 Yi long 不可以进行搂抱消极。
เตือนหรือยังไงฮะ มวยคู่นี้ชกกันปีห้าแปดนะครับมา
最后的十秒钟。
十秒钟。
เตะครับโอ้ยเต็มแข้งครับมาไม่บังครับ Yi long รับแข้งบัวขาวนะฮะ
Yi long 扫踢，
จังหวะเตะขวาครับบัวขาว
最后的时间。
顶膝。
Yi long แทงเข่าแทงคืนครับมา หมดยกครับอืมคู่นี้ซัดกันสามยกครับระหว่างมวยไทยกับมวยจีนนะครับบัวขาวกับ
这场比赛是我们很难
Yi long ครับ
判断。
两位选手，
ดูผลการตัดสินฮะ
现场的观众朋友们，
จะออกรูปแบบไหนฮะ
以及电视机前的
ต่อยประเทศเขานะครับประเทศจีน
亿万的观众，当然，我相信
มา
今天晚上会有来自全球的众多的
เสี่ยงเหลือเกินครับ ดูผลการตัดสิน
搏击爱好者。二十九比二十八，三号裁判二十九比二十八，
บัวขาวนี่ไม่ขี้เลเลยนะครับมา
我们祝贺
ทรงคุมเชิงคุมอะไรได้หมดครับ
一龙胜利。
ตามคาดครับ Yi long เป็นฝ่ายชนะครับมา